สวัสดีครับพี่น้องมาเลยมากินลาบหมูนำกัน ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมู ซื้อใส่ถุงมาพี่น้องเอ้ย ลาบหมูแซ่บๆ ของกินบ้านๆเฮา ลาบหมูนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ลาบหมู เต็มจานเลยพี่น้องเลยถาดก็มีส่ำนี้ล่ะข้าวเหนียว ห่อละ10 บาทพี่น้อง ข้าวเหนียวมาบัด คุยลาบหมูนำกัน แซ่บๆ คำใหญ่ๆพี่น้อง ลาบหมู อ้าว กรอบกรอบ เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง ลาบหมู ของแท้เลย ส่ำนี้แหละครับ หยิบข้าวก็ได้ มื้อนี้กับลาบหมูแซ่บพี่น้อง สวัสดีครับ